มาดูภาพ day นะวันนี้ผ่านไปไวๆหน่อย วันนี้อย่างที่บอกครับว่าแหมเราไลฟ์ไม่ได้นะช่องทางหลักเราไลฟ์ไม่ได้นะครับเพราะนั้นก็จะสรุปไปให้ไวๆแล้วกันนะ มาดูในส่วนของ time frame ระดับ day ครับตอนนี้สิ่งที่กำลังมองอยู่นะครับมองอยู่สำคัญก็คือ แนวเคลื่อนตัวนะครับอันนี้คือแนวเคลื่อนตัว นะซึ่งผมกำลังนั่งดูอยู่ว่าเอ๊ะ D2 เนี่ยสรุปยืนได้ไหม นะ D2 เนี่ยยืนได้ไหมนะใครจำกันได้เนาะ D1 D2 และ D3 นะครับเพราะนั้นตอนนี้เรากำลังดูอยู่ว่าเอ๊ะ D2 เนี่ยยืนได้ไหมถ้ายืนได้ เป้าของเราคือ 4,330 ก็จะไปตกแนว 127% พอดี เอาเท่านี้ก่อน เรามองแนวกันไว้ประมาณนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวขึ้นมาผ่านไม่ผ่านเดี๋ยวค่อยว่ากันถ้ามันผ่านไปต่อทะลุไฮได้ ไปต่อ เดี๋ยวใช้ภาพ4 ชั่วโมง1 ชั่วโมงเดี๋ยวประกอบไล่กันไป แต่ถ้าเกิดว่า มันขึ้นไปแล้วมันไม่ผ่าน ขึ้นมาแล้วไม่ผ่านขึ้นมาแล้วไม่ผ่านผมก็จะมองกลับลงมาฐานเดิมเนี่ยครับ เดี๋ยวเราก็ต้องไปวางฟิโบนัชชีชุดใหม่หาจังหวะย่อของมัน อีกทีหนึ่ง นะเพราะนั้นตอนนี้ต้องบอกว่า ทรงก็ อยู่ในภาพของการขึ้นแต่ว่าไม่ได้แข็งแรง นะครับขึ้นแต่ไม่ได้แข็งแรง นะเพราะนั้นต้องบอกว่าอาจจะมีเกิดการเหวี่ยงการสะบัดการอะไรบ้าง แถวเนี้ยเยอะหน่อย อันนี้ต้องระวังความผันผวนให้ดีนะครับแล้วกรอบกว้างด้วย กรอบเล่นกันเนี่ยโอ้โห เอาบนกับล่างเนี้ยเท่าไหร่ 4,000 ถึง 4,250 ใช่ไหม ต้องบอกว่ากรอบเนี่ยรวมๆเท่าไหร่ครับ250เหรียญเยอะนะ เยอะนะครับ เพราะนั้นใครที่ overtrade มากๆเจอการเหวี่ยงเจอการสะบัดมันรวบเอาหมดเลยครับ มันรวบเอาหมดเลยนะครับเพราะนั้นพยายามหาจังหวะเล่นถ้าเกิดว่าเล่นกับ day ก็พยายามหาเล่นบริเวณแนวรับหรือถ้าเกิดว่ามันยืนไปได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวค่อยหาจังหวะรับแถวเนี้ยแล้วก็สู้ไปเอาข้างบนดีกว่า เอาสั้นๆแค่นี้พอ ยิ่งช่วงแถวนี้แล้วเนี่ย ไปใช้4 ชั่วโมงเล่นเลย นะไปใช้4 ชั่วโมงเล่นเลย จะมาใช้ day เล่นไม่ได้ละจังหวะไม่ได้ละ นะครับ เดี๋ยวค่อยๆไล่กันไปทีละจังหวะ โอเคนะเพราะนั้นตอนนี้ ยังลูกผีลูกคนอยู่นะสำหรับตรงนี้นะครับ ยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัดว่าจะยืนได้ไหม ถ้ายืนได้นะครับถ้ายืนได้กลับตัวได้กลับขึ้นมาได้1 ชั่วโมงพลิกกลับขึ้นมาได้ ก็มีโอกาสครับที่จะกลับไปมองเป้าเดิมของเราได้ นะเพราะ ตอนนี้ในภาพของ4
Incoming
ชั่วโมงเองก็ต้องบอกว่า4 ชั่วโมงก็ยังอยู่ในภาพของการเป็น upside เนาะ ยังภาพเป็นภาพของ uptrend อยู่ นะครับยังเป็นภาพของ uptrend อยู่ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่ ยังไม่ได้เป็นถึงกับขาลง นะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่า ถ้าจะ buy รอ1 ชั่วโมงกลับตัวขึ้นก่อน ถ้าจะ buy ถ้า1 ชั่วโมงไม่กลับขึ้นล่ะอย่าเพิ่งรีบใจเย็นๆ เพราะตอนนี้1 ชั่วโมงลงอยู่เอาแล้ว1 ชั่วโมงลง short ได้ไหม short ได้ไหมต้องบอกว่าแพงครับตอนนี้สำหรับ1 ชั่วโมงนะ สำหรับ1 ชั่วโมงตอนนี้ต้องบอกว่า ค่อนข้างจะแพงหรือถามว่าถ้าเกิดจะเอาสั้นๆตรงเนี้ย ไป short กันแถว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 เนี้ยสัก 4,200 แล้วมาขายลุ้นเอาสัก low เดิมอะ 4,180 พอได้ไหมสักประมาณ20 เหรียญนะ20 เหรียญตรงนี้ก็พอได้ลุ้นถ้าเกิดจะเล่นฝั่ง short นะ แต่ก็ต้องบอกว่า stop loss ก็ต้องสั้นๆ stop loss สั้นๆ ถ้ามันเลี้ยวกลับขึ้นไปแล้ว ถ้ามันเลี้ยวกลับขึ้นก็ต้องถอย นะเพราะนั้นตอนนี้เองก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดใครคิดลัก buy รอ1 ชั่วโมงขึ้น เท่านั้น ถ้างั้นอย่าพึ่งครับ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบ buy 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 ไปเรื่อย นะไม่เอาแบบนี้ นะครับเพราะนั้นตอนนี้ สิ่งที่ควรจะทำก็คือรอเฉยๆถ้าเกิดรับฝั่ง buy ถ้ารับฝั่ง short อย่างที่ผมบอกครับแนวเนี้ยก็พอจะสู้ได้นะครับก็ ลุ้นกันประมาณนี้ สำหรับใครที่เล่นฝั่ง short รักฝั่ง short นะครับ